สวัสดีจ้า มื้อนี้ณัชชามาอีกแล้วจ้า ไปได้บักม่วงน้ำดอกไม้มา อยากกินแนวส้มส้มให้มันส่วงเป็นหวัดจ้ะ ได้มาแล้วเราก็เอามาปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างจ้ะ ล้างแล้วเราก็ลงมือเลย สับบักม่วงจ้ะ สับให้มันเป็นชิ้นตามที่เราต้องการน่ะจ้ะ ขนาดปริมาณตามที่เราต้องการ สับไปเรื่อยๆ จ้ะ เมื่อกี้ยายอยู่ข้างหลังน่ะเพิ่นคั่วปลาเด้อจ้ะ เพิ่นได้ปลามา เอามาคั่ว เอาไว้ตากเพิ่นว่า มาเว้าเรื่องตำบักม่วง ยำบักม่วงเราต่อจ้ะ ยำแล้วแล้ว นี่ ได้หอมแดงมาจ้ะ มื้อนี้เราสิยำบักม่วงเด้อจ้ะ ได้หอมแดงมาก็มาหั่น มาซอยจ้ะ หั่นซอยไปเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการ อยากใส่หลายมักหลายก็ใส่หลายจ้ะ นี่เรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์มา เอาบักม่วงเทใส่เลยจ้ะ บักม่วงหน่วยหนึ่งจ้ะ ได้หลายหลายนี่ บักม่วงน้ำดอกไม้ นี่ เตรียมเรียบร้อย ใส่หอมที่เราหั่นไว้ ซอยไว้ ใส่ลงไปจ้ะ บาดนี้ก็ตามด้วยพริกผง มักเผ็ดก็ใส่หลายจ้ะ อันนี้ใส่บ่หลาย แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะ เพราะว่าบักม่วงน้ำดอกไม้อะส้มแฮง <coughs> ก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสจ้ะ นี่ใส่ลงไปผงชูรส ต่อไปก็น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลา นี่ ทีเด็ดเรา ปลาแดกปลาร้านี่ล่ะจ้ะ ใส่ลงไปก่อน บาดนี้ก็คนให้เข้ากันจ้ะ คนให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไป คนจนกว่ามันสิเข้ากันดีน่ะจ้ะ นี่หน้าตาเริ่มดูดีแล้ว คันไผมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายได้เด้อจ้ะ อันนี้บ่กล้าใส่หลาย เพราะว่าเสียงยังหายอยู่ คนไปเรื่อยๆ จนเข้าน้ำเข้าเนื้อจ้ะ คนเสร็จแล้วบัดนี้ <coughs> รอจ้ะ รอให้น้ำบักม่วงเพิ่นออกจ้ะ น้ำเครื่องปรุง น้ำบักม่วงเพิ่นออก ให้มันเข้ากันจ้ะ บาดนี้ก็ชิมเบิ่งรสชาติแล้วก็ปรุงอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ มักรสใด นี่ พอน้ำบักม่วงออกก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่แซ่บเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า